สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตเป็น คลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ แล้วก็เราจะได้มาเช็ค ว่าตอนนี้มีปริมาณของฝนเนี่ยจ่อที่จะไปเข้าในพื้นที่ใด นะครับ เจาะลึกถึงรายละเอียดในแต่ละพื้นที่นะครับ ขณะนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่นะครับ มาจ่อแถวทางเวียดนามแถวทางลาวเนี่ย แล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทย ในช่วงบ่ายนี้ก็คิดว่าน่าจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุดนะเป็นวันแรก สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็คาดการณ์จนถึงช่วงประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็คือ ประมาณ ห้าถึงหก วันรวดนะครับ ที่จะมีปริมาณของฝนในบางพื้นที่ก็เริ่มมีปริมาณของฝนเข้าแล้วนะครับ ในบางพื้นที่ และเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมนะครับ แอดมินขออนุญาตนะครับ พาท่านผู้ชมเนี่ยมาเช็คในส่วนของเรดาร์ ตรวจจับปริมาณของฝนสดเนี่ยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงสเกลที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็คือ ปริมาณของกลุ่มฝนที่มันมากับคลื่นกระแสของลมจาก ทางฝ่ายตะวันออกที่มีกำลังค่อนข้างแรงช่วงนี้ตามที่เราได้พาท่านผู้ชมเนี่ยมาเช็คกันในส่วนของกระแสลม นะครับ กระแสลม คลื่นกระแสลมตะวันออกเนี่ยนะครับ ก็ช่วงนี้มีกำลังค่อนข้างแรง เดี๋ยวเราวัดจะวัดให้ดูนะครับ แถวทางช่วงภาคอีสานน่ะ ก็อยู่ที่ราวๆช่วงนี้นะครับ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่พื้นที่ส่วนใหญ่ของทางช่วงทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับ ก็เป็นสเกลสีส้ม ก็อยู่ราวๆประมาณ สี่สิบ กว่าๆถือว่ามีกำลังค่อนข้างแรง ฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ที่จะมีปริมาณของฝนส่วนใหญ่เนี่ย ที่จะเข้ามาปกคลุมในส่วนของทางเวียดนาม ทางลาวนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสังเกตดีๆ ทางบริเวณประเทศไทยทางตอนบนเนี่ยก็เริ่มมีเป็นจุดเป็นหย่อมแล้ว เริ่มกระจายนะครับ โดยเฉพาะส่วนใหญ่ ก็คือพื้นที่ด่านหน้าอย่างเช่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลายจังหวัดแล้วนะครับ แล้วก็กำลังขยายตัวมา แล้วก็ทางช่วงภาคเหนือภาคกลางตอนบนนะครับ ภาคกลางตอนล่างยังถือว่าน้อย ภาคตะวันออกก็ก็เริ่มเริ่มมีก็ก่ออยู่นะครับ ก็ก่อแถวทางชลบุรีนะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับ ทางฝั่งของ อ่าอ่าวไทยนะครับ ทางฝั่งตะวันออก ก็เริ่มเข้าตกหนักหลายพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเรามา เช็คกันนะครับ ว่าเป็นพื้นที่ไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากในภาพเนี้ยกลุ่มฝนส่วนใหญ่พี่น้องทางลาวทางเวียดนาม แถวทางเมืองวินเนี่ยก็รับกันไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับเมื่อวานนี้บางพื้นที่ตากข้าวอยู่ก็เข้ามารายงานบอกว่าโอ้โหฝ่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด ลงจานให้ท้องอิ่มนะครับ มันช่างยากเย็นแสนเข็ญลำบากเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ที่มีฝนนะครับเริ่มเข้าแล้วนะครับทางจังหวัดอุดร นะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาปีนะครับ หนองบัวลำพูนะครับโตกันเหลือง อุดรพันดอนนะครับเข้าแล้วคำบอนนะครับกลุ่มฝนนี้นะครับอ่ามันจะเป็นลักษณะตกกระจายเบาบางแบบนี้แต่จะตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีเข้าไทยเนี่ยอีกหลายวัน ทำใจได้เลยนะครับไม่ใช่มาแค่วันนี้ นะครับเพราะว่ามันมีในส่วนของ การกระจายตัวของความชื้นจากแนวปะทะก็คือมวลเย็นที่มันลงมาด้วย นะครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างเลยนะมันจึงทำให้มีฝน ที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยบ้านเรานะครับ ทางบ้านธาตุทางสกลนครนาดีนะครับนาว่า หนองหอยท่าเนี่ยนะครับทางกุชินาลายนามนนิคมคำสร้อย ทางเสลภูมินะครับทางยโสธรเนี่ยนะครับคำเขื่อนแก้วกำลังเข้าเนี่ย ทางยางชุมน้อยแถวทางอ่าบ้านกุดกลอย ทางสีเมืองใหม่นะครับ สีเมืองใหม่แล้วก็ทางกันทราลมสำโรงเนี่ยก็เดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับแล้วก็ปากเซ มาทางปากเซความชื้นพัดผ่านทางปากเซแล้วก็เข้าไทยบ้านเรา นะครับ ไผ่บึงภูสิงห์นะครับ ทางห้วยทับทัน แล้วก็ในส่วนของจังหวัดแถวทางสุรินทร์บุรีรัมย์ โคราชก็คาดการณ์ว่าในช่วงบ่ายเนี่ยไม่น่ารอด นะครับเดี๋ยวไปขยายตัวตกหนักนะครับในประมาณช่วงเย็นๆนะครับก็เตรียมตัวนะครับอ่า หากระมังเตรียมตัวรองน้ำได้นะครับน่าจะมาหลายพื้นที่อยู่นะครับ แล้วก็แถวทางขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์ชุมแพนี่ก็หนักนะครับแล้วก็หนองบัวลำพูนะครับกำลังเคลื่อนตัวไปแถวทางช่วงนากลาง ตอนนี้มันมีฝนนะครับกระจายตัวอยู่ทางอำเภอเมืองหนองบัวลำพู แล้วก็จังหวัดเลยเนี่ยบางจุดนะครับหนองคายนะครับหนองคาย แล้วก็แถวทางช่วงอำเภอท่าบ่อนะครับก็มีเฉี่ยวแถวทางอำเภอท่าบ่อ นะครับเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับทางหนองสองห้อง ดงหนองบอนนะครับดงหนองบอนตลิ่งชันคำบอน หลายพื้นที่นะครับอันนี้เป็นในส่วนของทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในส่วนของทางช่วงภาคเหนือกันบ้าง ภาคเหนือส่วนใหญ่มันจะไปมันจะมีแถวแถวอ่า จังหวัดอุตรดิตถ์ทาง สวรรคโลกสุโขทัยพิษณุโลกเนี่ยประมาณแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ทางช่วงอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับอุตรดิตถ์จังหวัดตอนล่างๆของแพร่เนี่ย ลงมาส่วนใหญ่นะครับทางตอนบนจะมีอากาศหนาวนะครับ ความเย็นมันจะมันจะเกิดอ่ามันจะยกตัวค่อนข้างยากนะเพราะว่าความเย็นมันมีกำลังค่อนข้างแรง ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นตามแนวปะทะอากาศที่เกิดขึ้นได้นะครับพิษณุโลกพิจิตร พิจิตรนะครับหล่มสักเพชรบูรณ์หล่มสักหล่มเก่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลงมาทางช่วงภาคกลางตอนล่างทางวิเชียรบุรีอย่างเงี้ยนะครับเนินมะขามป้อมอย่างเงี้ยนะครับทางลำนาลายทางบำเหน็จณรงค์ แล้วก็ทางช่วงนครสวรรค์นะครับทางจังหวัดตากทางตอนล่างๆกำแพงเพชรคลองลานคลองวิไลนะครับมาทางจังหวัดตากทางตอนล่าง แล้วก็ มีครึ้มๆส่วนใหญ่ครึ้มๆแต่ว่ามันยังไม่ลงเม็ด นะเป็นจุดเล็กๆนะครับมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นครึ้มๆเป็นเมฆเป็นเมฆปกคลุมซะมากกว่านะครับแดดไม่ค่อยมีวันเนี้ยนะครับไล่มาตั้งแต่ชัยนาทอินบุรี ท่าช้างอ่างทองศรีประจันสุพรรณอู่ทองสองพี่น้อง นะครับแถวทางบางเลนกำแพงแสนมาทางนครปฐมกรุงเทพ อาสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับวันนี้ครึ้มส่วนใหญ่เลยนะครับครึ้มส่วนใหญ่ ฉะเชิงเทราพนัสนิคมชลบุรีนะครับก็เริ่มมีก่อตัวบ้างนะครับครึ้มส่วนใหญ่นะครับระยองแกลงนะครับระยองแกลง โป่งน้ำร้อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เพชรบุรีนะครับ ประจวบประจวบก็มีกลุ่มเล็กๆอยู่นะครับเป็นครึ้มๆนะครับเป็นครึ้มๆแล้วก็ เริ่มมี ทางชุมพรนะครับแถวทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับชุมพร หลังสวนเนี่ยก็มีตกหนักหลายพื้นที่นะครับถามลงมาทางไหนหยาน ท่าชนะเนี่ยนะครับท่าชนะสุราษฎร์ ทางดอนสักทางท่าศาลา แล้วก็บ้านหนองบอน นะครับแล้วก็ครึ้มส่วนใหญ่แถวทางพังเผา พัทลุงจังหวัดตรังบางแก้วนะครับ ยันตาขาวสตูลเนี่ยครึ้มส่วนใหญ่ แล้วก็เน้นเน้นมีฝนหนักแถวทางปัตตานีปานาเละ นะครับทางโลทูนาราธิวาสนะครับสุไหงโกลกอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีหนักอยู่หลายพื้นที่เนี่ยนะครับจากนั้นนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับตามประกาศฉบับล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องของอากาศหนาวเย็นบริเวณทางประเทศไทยทางตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณทางช่วงภาคใต้นะครับแล้วก็คลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรง บริเวณทางช่วงอ่าวไทยนะครับผลกระทบตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ดพฤศจิกายนถึง ยี่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ประเทศไทยทางตอนบนก็จะเริ่มมีอากาศที่แปรปรวน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ในระยะแรกๆโดยจะเริ่มในบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณแถวทางจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ทางจังหวัดนครราชสีมา ส่วนในภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไป หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลง แล้วก็อากาศจะเริ่มเย็นตัวลงกับมีลมค่อนข้างแรง โดยทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลง สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ถือว่าลดลงค่อนข้างมากนะครับ ความต่างของอุณหภูมินี่ลดลงอย่างฉับพลันนะครับ สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียสกันเลยนะครับ เตรียมตัวรับมือนะครับ ส่วนทางช่วงภาคเหนือนะครับ แล้วก็ทางช่วงภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลภาคตะวันออกเนี่ยก็อุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ถือว่าลดลงฉับพลันเหมือนกันนะครับ สองถึงสี่ เลย ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง แล้วก็รวมถึงให้ดูแลในเรื่องของไฟไหม้นะครับ อัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าอากาศมันมีความแห้งเป็นทุนอยู่แล้วเนี่ย พอมันมีเชื้อเพลิงเชื้อไฟมาเนี่ย แล้วก็ประกอบกับมันจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางจังหวะในบางช่วงนะครับ เมื่อไฟลุกเนี่ยมันก็จะลามเร็วนะครับ ถ้าหากว่ามันอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ มาอุบัติเหตุนะครับ มันก็มาจากสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ขอให้ดูแลในเรื่องของเฝ้าระวังในเรื่องของความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตของท่านนะครับ ทางนี้เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนก็แผ่ลงมาปกคลุมถึงไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบริเวณทางช่วงภาคใต้เนี่ยก็ฝนเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างที่เราดูกันไปเมื่อกี้นะครับ ตั้งแต่ทางชุมพรเนี่ยลงไปชุมพรสุราษฎร์เนี่ยลงไปนะครับ ลงไปถึงภาคใต้ทางตอนล่างเลยนะครับ ส่วนใหญ่มีฝนเริ่มตกหนักแล้วนะครับ โดยเฉพาะเน้นมันจะค่อยๆเข้ามาก่อนทางภาคใต้ฝั่งฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนะ เพราะว่ามันเป็นคลื่นกระแสของลมจากทางฝ่ายตะวันออกที่พาความชื้นมาจากทางอ่าวไทยนะครับ แต่มันจะเน้นหนักทั้งสองฝั่ง แต่ภาคใต้ฝั่งฝั่งตะวันออกจะได้รับก่อน จากนั้นมันจะขยายตัวไปทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก แล้วก็ลงลงอันดามันนะครับ ส่วนในเรื่องของคลื่นลมนะครับ บริเวณทางช่วงอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันก็มีกำลังค่อนข้างแรง โดยทางช่วงอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนทางทะเลอันดามันทางตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ ห่างฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้พ่อแม่พี่ป้าน้าอาประชาชนบริเวณทางช่วงภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยนะครับ พี่น้องชาวเรือบริเวณทางช่วงอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันเนี่ยควรเดินเรือด้วยความ ระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทางช่วงอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งนะครับในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับทีนี้ถ้าเรามาดูคาดการณ์ปริมาณของฝนนะครับทางภาคใต้ เราจะเน้นพื้นที่สีแดงก่อนนะครับก็คือพื้นที่เสี่ยงสูงสุดนะครับ ในช่วงวันที่สิบแปดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ทางจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่สิบเก้านะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาแล้วก็ทางจังหวัดนราธิวาส วันที่ยี่สิบนะครับจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดปัตตานี สำหรับพื้นที่สีเหลืองนะครับวันที่สิบแปดจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาจังหวัดระนองแล้วก็จังหวัดพังงาวันที่สิบเก้าจังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดระนองจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังแล้วก็ทางจังหวัดสตูล วันที่ยี่สิบนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและทางจังหวัดสตูล วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและก็ทางจังหวัดนราธิวาส วันที่ยี่สิบสามนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงแล้วก็ทางจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับ จากนั้นถ้าเราเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของ เป็นการคาดการณ์สภาพอากาศในแต่ละภาคประจำวันกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามา ฟังกันนะครับคาดการณ์วันนี้ว่าสภาพอากาศในแต่ละภาคเป็นเช่นไรนะครับ ก็คาดการณ์ว่าทางช่วงภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าโดยคาดการณ์ว่า จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดน่านจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณทางยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าลมแรงนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าฝนฟ้าคะนองกระจายตัวร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับส่วนมากแถว จังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมุกดาหารจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ทางจังหวัดอุบลราชธานี แต่ถ้าหากจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวมันก็ทั่วภาคอีสาน นะครับมันเสี่ยงทุกจังหวัดนะครับมันตกกระจายไม่เน้นหนักนะครับมันเป็นฝนลักษณะ เป็นฝนจากแนวปะทะที่เกิดจากมวลเย็นนะครับแล้วก็กระแสลมที่มันเติมมา มันจึงทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้ แท้ที่จริงเนี่ยมันควรควรที่ฝนเนี่ยควรที่จะหมดไปแล้ว แต่เนื่องจากว่าลมที่แรงแล้วก็แนวปะทะมันจึงทำให้มีอีกครั้งหนึ่ง เป็นฝนในช่วงฤดูหนาวนะครับฉะนั้นมันไม่ใช่ฝนตกหนักนะมันฝนตกกระจายกระจาย ทุกจังหวัดนะครับเอาง่ายๆนะครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสบริเวณทางยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลางนะครับมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าลมแรงฝนฟ้าคะนองคาดการร้อยละสามสิบของพื้นที่กับลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากนะครับทางจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดชัยนาทจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรี และทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีและบริเวณทางช่วงจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงนะครับประมาณหนึ่งเมตรทางฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตร สำหรับในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณแถวทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและก็ทางจังหวัดนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง มากกว่าสองเมตรนะครับ ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากแถวทางจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและก็ทางจังหวัดสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดกระบี่ขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรทางฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรตั้งแต่ทางจังหวัดตรังลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรทางฝั่งคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรสำหรับในส่วนของทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกค่อนข้างแรงนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวในช่วงบ่ายนะครับประมาณ ประมาณ สิบหก สิบหกนาฬิกานะครับหรืออาจจะมีเลทนิดหน่อย สิบหกนาฬิกากว่าๆเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ครั้งหนึ่งแล้วก็เจาะลึก ถึงพื้นที่เสี่ยงนะครับในรอบค่ำว่าจะเป็นเช่นไรต่อไปแล้วก็รวมถึง อัปเดตนะครับข้อมูลจากโมเดลนะครับว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับรุตสิทธิคนจนสวัสดีครับ